นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ สำเนียงนะเป็นสาวแก่ อยู่กับแม่กับพ่อ สำเนียงมีน้องสาวอีกคนชื่อสมใจแต่ว่าสมใจแต่งงานไปหลายปีแล้วมีลูกคนหนึ่ง ซึ่งสมใจก็เอามาฝากให้แม่ช่วยเลี้ยงดูเวลาไปโรงเรียนก็ให้พ่อของสมใจไปส่ง สมใจไปทำงานที่โรงงานกับผัวไม่มีเวลาดูแลลูก ด้านพ่อผัวแม่ผัวก็ไม่ชอบดูหลานชอบเข้าบ่อนซะมากกว่า พ่อผัวน่ะเลี้ยงปลาขายเงินทองก็ไม่ค่อยพอใช้ ลูกชายของสมใจมีชื่อเล่นว่านุ สำเนียงเป็นป้าก็จริงแต่สำเนียงก็ไม่ชอบหลานชาย พูดอยู่เสมอผู้ชายมันคบไม่ได้ แม่ก็จะว่ามึงพูดยังไงของมึงอีสำเนียงพ่อมึงก็เป็นผู้ชายมึงจะเหมาหมดไม่ได้นะนรกจะกินกระบาล สำเนียงก็ว่าพ่อก็เหมือนกันนะสมัยฉันกับอีสมใจยังเด็กๆพ่อก็ไปติดแม่ไม้ติดยายยาวขายปลาเค็ม ขโมยเงินไปปรนเปรอมันข้าวอยู่ในยุ้งก็แอบขาย แม่นั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่เป็นปีจำไม่ได้เหรอ ถ้ายายเยาไม่ไปมีคนอื่นป่านนี้พ่อก็คงไม่กลับมาดูลูกดูเต้าหรอก พ่อได้ยินก็บอกอีห่านี่ทำไมมึงทำไมไม่จำเรื่องดีๆของกูมั่งฮะจำแต่เรื่องอีเยาสำเนียงก็บอกว่าก็เรื่องเลวๆมันฝังใจที่พ่อถึงต้องจำสำเนียงนั้นมีอดีตเช่นกัน สมัยที่สำเนียงเป็นสาวแรกรุ่นก็รักชอบกับหนุ่มบางเดียวกันอยู่3 ปี แต่อยู่ต่อมาไม่รู้ด้วยเหตุใดหนุ่มคนนั้นกลับไปขอสาวบางอื่นซะอย่างนั้น สำเนียงน่ะเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน เดินไปด่าฝ่ายชายถึงหน้าบ้านเรียกว่าขุดโคตรด่าเลยก็ว่าได้ พ่อฝ่ายชายเอาหนังสติ๊กยิงสำเนียงยังกับหมา กระสุนดินเหนียวตากแห้งโดนหน้าผากสำเนียงปูดบวม พ่อฝ่ายชายก็ยังไม่หนำใจยิงใส่อีกโดนที่คอจนสำเนียงต้องเผ่นหนี แล้วรอยที่โดนหนังสติ๊กที่หน้าผากมันหายบวม แต่รอยเขียวก็ยังอยู่ยันทุกวันนี้ส่องกระจกทีไรสำเนียงก็แค้นใจคราวนั้น นับแต่นั้นสำเนียงก็ไม่เคยมีใจให้ใครอีก วันที่สมใจแต่งสำเนียงก็หนีไปนั่งที่วัดเพราะไม่ชอบน้องเขย เคยคัดค้านไม่ให้น้องสาวมีแฟนแต่สมใจก็ไม่เชื่อ จนได้จัดงานแต่งกันเงียบๆอย่างเรียบง่ายเจ้านุตอนนั้นอายุได้10 ขวบก็ช่วยตายายในวันหยุดตายายจะเก็บผักบุ้งผักกระเฉดสายบัวในสระหน้าบ้านทุกวันมามัดเป็นกำให้สำเนียงเอาใส่เรือไปส่งตลาดตอนเช้ามืด ตายายเก็บผักแล้วก็เอาน้ำพรมเอาผ้าปิดไว้เอาโคลนแช่น้ำในถังเตรียมไว้ส่งตลาดเช้า สำเนียงเห็นนุหอบผักลงเรือแต่เช้ามืดก็บอกว่ามึงตื่นมาทำหาอะไร นุก็บอกก็ตื่นมาช่วยป้าไงสำเนียงก็ว่ามึงไม่ต้องมาเสนอหน้าแต่เช้ามืด กูเห็นหน้ามึงแล้วอารมณ์เสียไปไกลๆตีนกูเลยแหมทำเป็นขยันแต่เล็กโตขึ้นเนี่ยมึงจะขี้คร้านจะขี้เกียจ วันหลังไม่ต้องมาช่วยนุก็เลยเดินขึ้นบ้านไป พอวันหยุดสมใจก็จะมากับผัวมาหาลูกเอาของกินเอาเงินค่าขนมค่ากับข้าวมาให้แม่ สำเนียงก็จะไม่อยู่คุยด้วยจะขึ้นไป นอนฟังวิทยุเสียงลั่นบ้าน จนพ่อบอกว่าอีสำเนียงและอีบ้านิสัยเลวแบบนี้ถึงไม่มีใครเอาทำเมีย สมใจนั้นเข้าใจสำเนียงพี่สาวดีก็บอกพ่อว่าอย่าไปว่าพี่เขาเลยเขาเคยเจ็บช้ำมาก่อนแม่ก็บอกว่าไอ้แก่มึงก็ชอบไปว่าลูกมันจริงๆ ทุกวันนี้ก็ได้มันนั่นแหละที่เป็นคนดูแลเรา พ่อก็บอกกูไม่ได้ดีใจหรอกนะที่มันคอยขายผักให้ คอยซื้อหยูกยาให้ มันแก่คาบ้านแบบนี้วันข้างหน้าใครจะดูแลมันยามแก่เฒ่า หลานมันก็ไม่เคยพูดดีด้วยใครจะดูแลมันถ้ามีใครอยากได้นะกูจะแถมข้าวให้ด้วย ของที่สมใจเอามาสำเนียงก็ไม่กิน ตัวน้องเขยก็บอกว่าผู้ชายในโลกนี้มันไม่ได้ชั่วไปเสียทุกคน น่าจะแยกแยะนี่เล่นเหมาหมดแม้กระทั่งพระมาบิณฑบาตยังไม่ให้แม่ใส่บาตรนี่มันก็เกินไป แม่ก็ว่ามันห้ามไม่ได้หรอกมันออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4อยู่ทั้งนี้กูก็ใส่บาตรทุกวัน พ่อก็ว่ามันก็ขู่ทุกวันนั่นแหละว่าอย่าให้รู้ว่าใส่บาตรพระนะมันจะไม่ช่วยทำกินอีกต่อไป สมใจกับผัวก็ได้แต่ถอนใจ สายวันหนึ่งสำเนียงพายเรือกลับบ้านก็พายสวนกันในแพ้วพ่อม่ายเมียตาย ในแพ้วก็ถามว่าอ้าวสำเนียงกลับจากตลาดเหรอเหนื่อยไหม สำเนียงก็บอกว่าถามทำไมมันเรื่องของกูในแพ้วก็บอกทำไมเอ็งพูดแบบนั้นล่ะสำเนียงกูก็พูดของกูแบบนี้แหละเสือกอะไรด้วยอ่ะมึงจะไปไหนก็ไปกูน่าเกลียดนักไอ้พวกผู้ชายชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน นายแพ้วก็หยุดพายแล้วก็บอกว่าข้าก็ถามดีๆเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนี่เอ็งหัวเสียมาจากไหนวะเนี่ยฮะกูไม่ได้หัวเสียแต่กูเกลียดไอ้พวกผู้ชายทั้งหลาย นายแพ้วก็บอกว่าอะไรของเอ็งวัดนี่เอ็งเป็นไอ้พวกวิปริตผิดเพศหรือยังไง มิน่าละถึงหาผัวไม่ได้ระวังฟ้าผ่าตายนะโว้ย สำเนียงได้ยินอย่างนั้นก็โมโหเอาพายตีหัวในแพ้วเสียงดังโป๊กหัวแทบแตก ในแพ้วก็ว่าตีกูทำไมนะกูเจ็บนะอีบ้า สมแล้วที่มึงอยู่จนขึ้นคานนะหาผัวไม่ได้ สำเนียงนี่เงื้อไม้พายจะตีซ้ำ แต่นายแพ้วเอาพายของตัวสกัดไว้ด้วยความเจ็บแล้วก็โมโหนายแพ้วก็เลยใช้พายตีสำเนียงไม่ยั้ง บ้านสองฝั่งคลองเขาเห็นก็ร้องห้าม แต่นายแพ้วก็ตีสำเนียงจนตกน้ำจมหายไป นายแพ้วนั่งหอบ เพื่อนบ้านที่เป็นชายโดดน้ำไปช่วยสำเนียงแต่กว่าจะหาเจอสำเนียงก็ขาดใจตายไปแล้ว เพราะว่าคลองกว้างน้ำก็ลึกประกอบกับสำเนียงโดนตี ตอนนั้นไม่รู้ยังรู้สึกตัวหรือเปล่า ตอนจมน้ำก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นายแพ้วบอกทุกคนว่าตนจะมอบตัวจะไม่หนีไปไหนช่วยไปบอกพ่อแม่พี่น้องให้ที บ้านนายแพ้วก็อยู่ไม่ไกลนัก นายแพ้วก็บอกว่าความเจ็บก็เลยทำให้ตัวขาดสติ เมื่อใครต่อใครรู้เรื่องก็แห่มาดูศพสำเนียงตรงท่าน้ำ เพื่อนบ้านพ่อแม่ของสำเนียงมาถึงก็ทรุดลงร้องไห้นายแพ้วก้มกราบพ่อแม่สำเนียงแล้วกล่าวขอโทษ พ่อก็บอกว่าพ่อไม่โกรธหรอกรู้ว่าสำเนียงนะมันปากไม่ดี มันไม่ค่อยพูดกับผู้ชายคนไหนกับพ่อมันยังด่าเพราะมันมีเรื่องช้ำใจผู้ชายที่มันรักทำมันอกหักมันก็เลยเกลียดผู้ชายทุกคน พระเจ้ามันก็ไม่เว้น นี่มันต้องมาตายเพราะผู้ชายอีก สำเนียงเอ้ยเวรกรรมของมึงจริงๆ ไอ้แพ้วเอ็งก็ก้มหน้ารับกรรมที่เอ็งฆ่ามันนะนายแพ้วก็น้ำตาคลอ ไม่คิดว่าจะต้องมาสังหารผู้หญิงตัวเล็กๆที่เห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพวกพ่อแม่พี่น้องนายแพ้วก็แห่กันมาดู ต่างก็สงสารทั้งสำเนียงและก็นายแพ้วที่ต้องมารับชะตากรรมเยี่ยงนี้ ครับกรรมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม น้าสาวของ ลำยองเนี่ย มีสามีหลายคน ทั้ง ก็ไม่ใช่คนหน้าตาสะสวยอะไร หน้าตาก็พื้นๆค่อนข้างคล้ำซะด้วยซ้ำแถมยังเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรมากนักอีกด้วย ลำยองเองก็ยังงงว่าทำไมน้าถึงได้มีแฟนหลายคนอย่างนั้น ลำยองคิดว่าเสน่ห์ของน้าเนี่ยอยู่ที่ดวงตาคู่นั้นมันคงจะเป็นแรงดึงดูดความปรารถนาของเพศตรงข้ามอย่างรุนแรง น้าสาวคนนี้ชื่อสำราญ ทำตัวแบบเนี้ยพวกญาติ ก็เรียกน้าสำราญ หาว่าเป็นผู้หญิงร่านขาดผู้ชายไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนก็มีผัวที่นั่น คิดดูถ้าขนาดญาติยังเรียกน้าสำราญอย่างนั้นแล้วชาวบ้านคนในหมู่บ้านจะเรียกน้าว่ายังไง แน่นอนแล้วว่าน้าน่ะเป็นขี้ปากคนพวกนั้นเอาไปพูดนินทาว่าร้ายกันสนุกปาก น้าเรียนหนังสือไม่มากมายอะไรพออ่านออกเขียนได้ก็แค่ป.7 เท่านั้นนะสมัยก่อนนะมีป.7 บางคนอาจจะไม่รู้นะ พอเรียนป.7 แล้วน้าก็ไม่อยากจะอยู่บ้านอีกต่อไปแล้วแต่ก็ยังไม่รู้จะไปทางไหน ทางอีสานบ้านลำยองนี่มันแห้งแล้งไม่ว่าใครๆเขาก็รู้กันมันลำบากลำบนมาก ยิ่งเมื่อก่อนนี้ลำบากมากกว่าเดี๋ยวนี้มากมายนัก ออกจากโรงเรียนแล้วอยู่บ้านเกือบปี น้าก็ออกจากบ้านเพราะว่ามีเพื่อนมาชวนให้ไปทำงานที่ทางภาคเหนือ ดูเหมือนจะเป็นเชียงใหม่ เป็นงานร้านอาหารทำได้ไม่นานน้าก็เจอกับแฟนคนแรกของน้า เขาไม่ใช่คนจังหวัดนั้นหรอกแต่เป็นคนอีสานเหมือนกันพูดกันรู้เรื่องดี เขาก็ไม่ใช่ผู้จัดการด้วยเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟเหมือนกันกับน้าแหละ ก็ได้เสียเป็นเมียผัวกันตั้งแต่อายุยังน้อยๆเดียวกันทั้งคู่เลยก็เช่าห้องอยู่ด้วยกัน แม้ว่าอายุยังไม่มากแต่น้าก็รู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้ท้อง น้าเล่าว่าถ้าท้องก็ยุ่งอะสิเรื่องอะไรจะปล่อยให้ท้องนะตอนนั้นยังเด็กอยู่ น้าเป็นคนฉลาดทันคนแต่ไม่ค่อยแสดงให้คนอื่นรู้ น้าบอกว่าอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราฉลาดเพราะบางคนเขาไม่ชอบอะ น้าก็อยู่กับแฟนคนแรกได้ไม่ถึงปี เขาก็ถูกพ่อแม่เรียกตัวกลับบ้านเพราะว่าทางบ้านไม่มีคนช่วยทำงานพ่อเขาตาย ทีแรกเขาก็จะไม่กลับไปแต่ว่าเขาสงสารแม่เขาบอกว่าจะไปช่วยแม่ทำนาแล้วก็จะรีบกลับมาทำงานร้านอาหารต่อไป พอเขาไปแล้วปรากฏว่าเขาเงียบหายไปเลย จดหมายไปเขาก็ตอบมาว่าที่บ้านกำลังยุ่งน้าก็รอไว้เมื่อไหร่เขาจะกลับมาสักที ปรากฏว่าเขาไม่กลับมาอีกเลย ก็เลยสงสัยว่าเขาคงจะมีเมียใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว น้าก็เขียนจดหมายไปถามเขาตรงๆว่ามีเมียใหม่แล้วเหรอ เขาตอบกลับมาว่า แม่น่ะจับให้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุมากกว่าเขา เพราะว่าบ้านนั้นนะเขามีฐานะดีกว่าแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแม่ม่ายมีลูกติดคนหนึ่ง เขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องยอมตามใจแม่ แต่เขาก็บอกว่าเขายังรักน้าอยู่ต่อไปเขาจะอยู่กินกับน้าขอให้น้ารอเขา น้าก็เสียใจร้องไห้ไม่ให้คนเห็นแล้วก็ไม่ได้ด่าว่า ผู้ชายคนนั้นเพราะว่า น้าเชื่อว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเพราะเขาเคยบอกว่าทางบ้านเขาในยากจนมากมีน้องๆหลายคน น้าก็ยังเขียนจดหมายไปหาเขาถามว่าเมื่อไหร่จะมา เขาก็บอกมาว่ายังไม่มีโอกาส น้าก็ยังไม่ละความพยายามยังคงเขียนจดหมายไปเรื่อยๆเขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง จนวันหนึ่งน้าได้รับจดหมายลายมือจ่าหน้าซองแปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน ฉีกซองอ่านก็รู้ว่าเป็นของผู้หญิงคนที่เป็นเมียเขาอะ ผู้หญิงคนนั้นเขียนจดหมายมาบอกน้าว่าอย่าไปรอเขาเลย เขาเป็นผัวของหล่อนแล้วล่ะ และเขาจะไม่ไปไหนอีกเพราะว่าเขารักหล่อนมากสาบานกันแล้วว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน ขอให้น้านะหาผัวใหม่ได้แล้วไม่ต้องรอเขาอีกต่อไป น้าก็เสียใจมากแต่ก็ยังเขียนจดหมายไปหาเขาอีก เขาก็ไม่ตอบ เมียเขาคงจะจัดการกับจดหมายนั่นไปเรียบร้อยแล้ว น้าคิดว่าเขาคงจะไม่ได้รับจดหมายนั้นนะก็เลยเขียนไปอีกเป็นระยะระยะ จนเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันพูดกันน้าบอกเลิกเขียนได้แล้วตัดใจซะเถอะเขามีเมียใหม่ไปแล้วเขาคงไม่กลับมาหาอีก น้าก็เลยเลิกเขียนจดหมายทำงานต่อไป พออยู่มาวันหนึ่งหลังจากเลิกเขียนจดหมายหาแฟนเก่าราวๆสักปีหนึ่ง ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบน้าเขาบอกน้าว่าความจริงเขาน่ะแอบชอบน้ามาตั้งนานแล้วแต่ว่าเห็นว่ามีแฟนอยู่ เพิ่งจะรู้ว่าแฟนเก่าน้าไปมีเมียใหม่เขาก็เลยกล้ามาคุยกับน้า น้าก็ถามว่าใครบอกเขาก็บอกกับเพื่อนน้าแหละเป็นคนบอก ผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายเจ้าของร้านชำใกล้ๆกับร้านที่น้าทำงานอยู่ ก็เคยยิ้มให้บ่อยๆเคยพูดจากันบ้างตอนที่น้าไปซื้อของ เขาทำท่าทำทางว่าสนใจน้าอยู่ตลอดเพียงแต่น้าไม่ได้ฉุกใจคิด พอเขามาพูดตรงๆอย่างนี้น้าก็เริ่มให้ความสนใจเขาบ้าง เพื่อนก็ยุว่าคนนี้แหละดีแล้ว มีบ้านมีร้านไม่ต้องไปกลัวอะไรอีกพ่อแม่เขาก็คนดีทำมาหากิน เพื่อนรู้ขนาดว่า ครอบครัวเขามีกันอยู่ทั้งหมด4 คนพ่อแม่และพี่ชายเขาอีกคนนึง พี่ชายเขาก็แต่งงานแยกบ้านไปแล้วต่อไปบ้านหลังนี้แหละร้านก็ต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอน เพื่อนบอกว่าถ้าน้าไม่เอาเพื่อนก็จะเอาซะเอง เพื่อนอยากได้เขาแต่ว่าเขาน่ะสนใจน้า พูดอย่างนี้น้าก็มองเห็นช่องทางว่าน้าคงจะเลิกทำงานร้านอาหารแล้วไปช่วยเขาค้าขายคงจะดีไม่น้อย หน้าตาเขาก็ไม่ใช่ว่าจะขี้ริ้วขี้เหร่อะไรผิวขาวมีเชื้อจีนหน้าตาหล่อแบบตี๋ๆแต่ก็เข้าท่าดี น้าก็เลยบอกกับเพื่อนว่าน้าตกลงเพื่อนก็บอกว่าจะไปบอกเขา อยู่ต่อมาน้ากับผู้ชายคนนี้ก็ได้เป็นแฟนกัน แต่ว่าพ่อแม่ของเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะรู้ว่าน้าเคยมีผัวมาแล้วแต่ว่าลูกชายเขารักน้าจริง พอลูกชายไม่เชื่อคนเป็นพ่อแม่ก็เลยบอกว่าก็ตามใจ แต่เมื่อจะอยู่กินกันน้าก็ต้องไปทำมาหากินกันเอาเองไม่ให้อยู่ในบ้าน ลูกชายก็ตกลง น้ากับเขาก็ไปเช่าห้องอยู่กัน เขาก็หางานทำจนได้ งานเป็นคนส่งของเพราะว่าเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง อยู่กินกันฉันผัวเมียเขาก็ทำงานขยันขันแข็ง มีเงินก็ให้น้าเก็บตัวเขาเองก็เหลือเอาไว้ติดตัวแค่พอใช้ น้าก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีมาก แต่พออยู่กับเขาได้ปีกว่าๆแฟนเก่าของน้าก็มาหา น้าก็ตกใจถามเขาว่ามาทำไมเขาก็บอกว่าเขาเลิกกับเมียคนนั้นแล้วน้าพูดอะไรไม่ออกเลยทีนี้ ยังไม่บอกเขาว่าน้ามีผัวใหม่แล้วนะเขาก็บอกว่าคิดถึงน้าเหลือเกินคิดมาก ความรู้สึกเก่าๆก็หวนกลับคืนมา น้าสองจิตสองใจตัดสินใจไม่ได้ วันนั้นมันเป็นเวลาตอนเที่ยงแฟนใหม่ของน้ายังไม่กลับมาจากทำงาน แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่น้าจะต้องไปทำงานที่ร้านอาหาร น้าก็ตัดสินใจบอกเขาไปว่าน้ามีแฟนใหม่แล้ว เขาก็บอกว่าเขารู้แล้วเพราะว่าเจอเพื่อนของน้าเพื่อนเล่าให้ฟังหมดแล้ว น้าก็บอกให้เขากลับไปแต่เขาไม่กลับเขาจะอยู่กับน้า น้าก็บอกว่าอยู่ยังไงเรามีผัวใหม่แล้วจะอยู่ได้ยังไงเขาก็บอกน้าว่าถ้าอยู่ไม่ได้น้าก็ต้องไปกับเขา น้าตัดสินใจจะไม่ไปกับเขาเพราะถือว่าสามีคนที่สองเนี่ยเป็นคนดีน้าสงสารเขา แต่สามีคนแรกของน้าก็ฉุดกระชากพาตัวน้า หนีออกไปจากห้องเช่า เขาพาน้าขึ้นรถไปหลายชั่วโมงไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเพื่อนของเขา น้ากับเขาอยู่ที่บ้านนั้นกันได้เกือบเดือนไม่ได้มีอาชีพอะไร ที่บ้านหลังนั้นเขาทำสวนกันก็ได้ช่วยเขาทำงานบ้าง อยู่มาวันหนึ่งเขาก็บอกให้น้าอยู่ที่นั่นก่อนตัวเขาเองจะกลับไปเอาเงินที่บ้านแล้วจะรีบกลับมา น้าก็อยู่บ้านนั้นรอเขา บ้านนั้นมีคนอยู่กัน4 คนพ่อแม่ลูกชายแล้วก็ลูกสาว เพื่อนของเขาเป็นหนุ่มหน้าตาดีเป็นคนเงียบๆเป็นเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันสมัยที่เขาทำงานอยู่ด้วยกันที่ร้านอาหารน้าเองก็เคยรู้จักกับคนนี้มาก่อนได้พูดกันไม่กี่ครั้ง เขาก็ลาออกกลับบ้านซะก่อน น้ารออยู่หลายวัน สามีก็ยังไม่กลับมาน้าก็ชักใจคอไม่ดีเพื่อนเขาก็ปลอบว่าเดี๋ยวเพื่อนก็กลับมาไม่ต้องกลัวไปหรอก แต่พอหลายวันเข้าเขาก็พูดว่าถ้าเพื่อนไม่กลับมาก็อยู่ที่บ้านนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไรหรอก ตั้งเกือบ2 เดือนไม่ได้ข่าวจากเขา ในระหว่างนี้น้ากับเพื่อนของเขาก็สนิทสนมกันจนเผลอตัวเผลอใจมีอะไรกันปรากฏว่าน้าก็ตกเป็นเมียของเขา น้านอนห้องเดียวกับเขาพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะน้าอยู่บ้านนั้นก็ช่วยทำงานทำการ แต่พอเวลาผ่านไปนานถึง3 เดือนแฟนน้าก็กลับมา พอดีว่าเขาเจอกับเพื่อนก่อนที่จะมาถึงบ้านเพื่อนเขาก็เลยบอกเขาว่าน้าเพิ่งจะกลับไปเพราะรอเขาไม่ไหวแล้วก็ให้เขารีบตามไปเผื่อจะเจอแล้วยังโกหกว่าคงจะกลับบ้านเกิดของน้าแหละเขาก็รีบตามไปทันที ส่วนเพื่อนเขาก็กลับมาบ้านแล้วคิดว่าอยู่กันที่บ้านต่อไปไม่ได้แล้ว รีบพาน้าเดินทางเข้ากรุงเทพโดยไม่ได้บอกน้าเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังทีหลังอีกนานเป็นเดือน เขามีญาติคนหนึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ได้อาศัยพักที่บ้านนั้นไปพลางๆก่อนระหว่างกำลังหางานทำกันอยู่ พอได้งานแล้วก็ออกจากบ้านนั้นไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน น้าได้งานโรงงานที่จังหวัดปทุมธานี ส่วนเขาได้งานที่โรงงานพลาสติก ที่โรงงานมีผู้จัดการมาชอบน้าน้าก็ไม่เคยบอกใครว่าน้ามีผัวแล้ว ต่อมาน้าตกเป็นเมียน้อยผู้จัดการเขาให้เงินใช้ซื้อของให้น้าปกปิดเรื่องนี้อย่างดีซึ่งน้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้จัดการเขารู้แล้วว่าน้าน่ะมีสามีอยู่เขาก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ แต่ว่าสามีน้านั้นก็รู้เข้าจนได้เพราะว่าเขาเห็นน้าไปกินข้าวกับผู้จัดการที่ร้านอาหาร เขาก็เข้าไปหาน้าก็ตกใจแต่ผู้จัดการไม่ตกใจเลยกลับชวนให้สามีน้าร่วมโต๊ะด้วย แล้วก็บอกว่านัด กับภรรยาและลูกเอาไว้ที่ร้านบังเอิญเจอน้าก็เลยชวนมาด้วย ถ้าทางสามีน้าสงสัยมากว่าเรื่องมันจริงอย่างที่ผู้จัดการบอกหรือเปล่าน้าก็รีบขอตัวผู้จัดการกลับกับเขา เขาไม่ค่อยเชื่อแต่น้าก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรผู้จัดการก็มีลูกมีเมียแล้วไม่ยุ่งด้วยเด็ดขาด สามีน้าไม่ไว้วางใจก็เลยให้น้าออกจากงานที่โรงงานนั้นน้าไม่อยากออก ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงเถียงกันรุนแรงทะเลาะกันหลายหนจนน้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เลิกกัน คำพูดนี้ก็ทำให้เขานิ่งเงียบไม่พูดอะไรอีก เรื่องต่างๆเหล่านี้ผู้จัดการ รู้หมดเพราะว่าคอยสอบถามน้าอยู่ตลอด ผู้จัดการก็หางานใหม่ให้น้าทำเขาไปฝากให้เรียบร้อยแล้วก็เช่าห้องให้อยู่ด้วย น้าก็หนีจากห้องเช่าที่อยู่กับสามีคนนั้นไปอยู่ห้องเช่าใหม่ แล้วก็ได้ทำงานที่ใหม่ด้วย สามีของน้ามาตามหาที่โรงงานก็ได้รู้ว่าน้าออกไปแล้วไปอยู่ไหนไม่มีใครรู้ เขาก็พยายามมาดักรอน้าอยู่ที่หน้าโรงงานหลายวัน น้าเวลานั้นก็กลายเป็นเมียเก็บของผู้จัดการ ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งใหม่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบน้าเป็นหนุ่มหน้าตาดีเขาทำงานอยู่โรงงานใกล้ๆกัน เมื่อเทียบเขากับผู้จัดการแล้วมันคนละเรื่องเลย ผู้จัดการวัยกลางคนนะส่วนเขานะเป็นหนุ่มทั้งแท่งอายุยังไม่30แต่หน้าตาหล่อเหลา ดูดีกว่าผู้จัดการเยอะ เพียงแต่ว่ากระเป๋าตังค์เขาไม่ค่อยจะมีเงินส่วนกระเป๋าผู้จัดการนั้นหนักกว่า ช่วงนี้แหละที่น้ามีหนุ่มคนนี้เป็นคู่สวาทอยู่ด้วยควบคู่ไปกับผู้จัดการ น้าไม่เคยบอกหนุ่มคนนี้เลยว่าน้ามีผู้จัดการเป็นผู้อุปการะอยู่ แล้วก็ไม่เคยพาเขามาที่ห้องแต่เขาเคยเห็นน้าไปกับผู้จัดการน้าก็อ้างว่านั่นเป็นน้าชาย หนุ่มคนนี้พูดเรื่องแต่งงานแต่น้าทำเป็นไม่ได้ยิน เขาได้ชวนน้าไปเที่ยวบ้านเขาด้วยน้าก็ไปบ้านเขาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่บ้านเขามีอาชีพทำนากันเขามีพี่น้องหลายคนเขาเป็นลูกคนกลาง เขาบอกว่าบ้านเขามีนาหลายไร่แบ่งกันแล้วก็คงจะได้สัก10 กว่าไร่ แล้วก็มีที่ปลูกบ้านอีกราวๆ3 ไร่ เขาพาไปดูที่จะปลูกบ้านซึ่งติดถนนใหญ่มีแนวโน้มว่าจะเจริญมากในวันข้างหน้า การไปบ้านเขาวันนั้นทำให้น้าเก็บมาคิดใคร่ครวญว่าจะเป็นเมียเก็บผู้จัดการต่อไปหรือว่าแต่งงานมีเหย้ามีเรือนกับหนุ่มหน้าตาดีแถมยังมีสมบัติอีกด้วย ช่วงนี้น้าคิดหนักแต่น้าก็ไม่ได้ทำตัวผิดปกติให้ผู้จัดการสงสัยแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่งหนุ่มคนนั้นก็พูดเรื่องแต่งงานอีกน้าก็เลยตกลง เขาดีใจมากเขาก็ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอกับพ่อแม่ของน้า เมื่อทุกอย่างมันแน่นอนแล้วน้าก็หยุดไปทำงานเฉยๆแล้วก็ขนข้าวขนของกลับไปอยู่ที่บ้านที่อีสานจนถึงวันแต่งงาน หลังจากนี้น้าก็ยังมีสามีต่อไปอีกหลายคนมีเหตุที่ทำไม่เป็นอย่างนั้นก็เท่าที่รู้นะ 8-9 คนด้วยกัน ชีวิตของน้านี่จะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่มีใครรู้ วิถีชีวิตของคนนี่นะ กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของตน